สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแก้ไขตำแหน่งหมุดที่ตั้งให้มันถูกต้องนะครับตอนนี้เขมรมาเคลมว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นตั้งอยู่ในฝั่งดินแดนของเขมรนะฮะซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับปราสาทตาเมือนธมนี้อยู่ในฝั่งดินแดนของประเทศไทยนะครับเขมรมาสร้างตำแหน่งหลอกขึ้นมาว่าปราสาทตาเมือนธมนั้นอยู่ในฝั่งดินแดนของเขมรนะครับ วิธีการก็คือกดไปที่ลิงก์ที่ให้ไว้นี้นะครับเสร็จแล้วมันจะเข้าไปสู่ Google Map นะครับเห็นไหมฮะท่านจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็น ตำแหน่งหมุดที่ตั้งของปราสาทตาเมือนธมซึ่งมัน ไม่ใช่ตำแหน่งที่แท้จริงไม่ใช่ตำแหน่งที่ถูกต้อง นะฮะจะเห็นว่ามีพื้นที่สีแดงๆด้านบนนะคือพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ ดูแถบ เส้นสีดำๆที่โค้งๆงอๆนั่นนะฮะด้านบนนี่คือไทยนะฮะนี่ฮะด้านบนคือไทยส่วนด้านล่างนี่คือ เขมรนะฮะสีเขียวนี่นะครับซึ่ง เขาบอกว่า ปราสาทตาเมือนธมนั้นอยู่ในฝั่งเขมรนะฮะเราก็เลื่อนไปด้านล่างซ้ายนะฮะกดแช่ไว้เลื่อนไปจนถึง เขาว่าแก้ไขแล้วก็กดแก้ไขนะฮะมันจะเข้ามาที่แนะนำให้แก้ไขนะครับเราก็บอกว่าสถานที่นี้นะมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้นะฮะตรงด้านล่างสุดนะครับก็คือ เรากดเข้าไปนะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วปะมันจะขึ้นมามีหลายรายการเลยทีเดียวให้เรากดบอกว่าซ้ำกับสถานที่อื่นนะฮะกดตรงจุดกลมๆนะครับ นะฮะมันก็จะขึ้นมาว่าซ้ำกับสถานที่อื่นเสร็จแล้วเราก็กดส่งเลยครับกดส่งตรงด้านล่างนะฮะด้านล่างส่งนะครับมันก็จะส่ง report นี้ไปยัง Google นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ มีโอกาสพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ